สวัสดีวันอังคารที่ 16จ้ะใครถูกหวยบ้าง นั้นไม่ถูกเพราะว่าไม่ได้ซื้อหวยเนาะไม่ได้เป็นคนเล่นหวย ไม่ว่าจะออนไลน์หรือไม่ออนไลน์ก็เถอะอ่ะ อีก 4 นาทีรถน้ำมา ไปจ้ะ ได้เวลาไปทำงานอีกแล้วเนาะอาทิตย์นี้ทำ3กะจ้ะน้าเนี่ยเหลือทำงานแค่ 7กะเนาะก็คืออาทิตย์นี้3กะ แล้วก็อาทิตย์หน้าอีก4กะ แล้วก็จะได้ไปเมืองไทยแล้วลุ้นมากๆ คือทุกอย่างเสร็จหมดแล้วยกเว้นการตรวจโควิดกับ Fit to Fly ถ้าเกิดโควิดไม่ผ่านหรือ Fit to Fly จะน่าจะโอเคอยู่ เพราะว่าน้ารู้สึกว่าสุขภาพจิต สุขภาพกายดี สุขภาพจิตก็โอเค มันไม่เกี่ยวกับสุขภาพจิตเนาะ Fit to Fly นะเพียงแต่ว่าก็คุยๆแล้วก็คุยต่อไปแล้วกัน ก็เดี๋ยว ยังไงอะวันก่อนค้างเอาไว้เรื่องที่ว่ามีปัญหานิดหน่อยกับที่ทำงานเนาะ ตอนนี้ยังน้ายังไม่พร้อมที่จะเล่า เอาไว้ค่อยไปเล่าที่เมืองไทยแล้วกัน ถ้าเกิดว่าอะไรอะไรมันดีขึ้นหรืออะไรเงี้ย ก็ค่อยว่ากันเนาะมีคนมาบ้างแล้ว เดี๋ยวค่อยคุยกันจ้ะโอ้ยมาถึงที่ทำงานก็มีขนมอันนี้เลย semla เนาะมันชื่อ แล้วน้าก็จำได้ว่าวันไหนที่เขามี semla-dag คือวันที่กินขนมเนี่ย อันใหญ่มาก แล้วน้าไม่กินของกลางคืนแล้วไง เดี๋ยวจะชิมสักครึ่งหนึ่งเนาะ แล้วที่เหลือตรงโน้นน่ะ เป็นขนมปัง เฮ้ย สวัสดีจ้า สวัสดีตอนเย็นของวันที่ เท่าไหร่แล้ววะวันนี้ 17จ้ะ ลืมวัน เมื่อคืนการทำงานก็ปกติดีจ้ะ ยังไงอะได้ลูกชาย3คนนะ ตอนนี้กลับมาอารมณ์ดีขึ้นบ้างแล้วแหละ <laughs> จากที่ทำงานเนาะ ก็คือสุขภาพจิตดีขึ้น แต่ตอนเนี้ยยังไงวะมันขี้เกียจไปทำงานแล้วอะ <laughs> พอรู้ว่าตัวเองเหลือเวลาทำงานอะแค่อีกกะนี้กะที่2นะ เหลืออีกประมาณ 6กะรวมทั้งคืนของคืนนี้เนาะ แล้วทีนี้พอเวลารู้ว่าตัวเองจะได้หยุดงานไง มันก็เริ่มขี้เกียจไงนะ เป็นปกติธรรมดาคนอื่นนะไม่รู้แต่นะเนี่ยนี่ขี้เกียจทุกครั้งเลย พอรู้ว่าตัวเองจะไปพักร้อนหรือว่าจะได้หยุดงานหรืออะไรเงี้ย แล้วอีกอย่างหนึ่งนะ ที่น้าบอกว่าเจอรี่พายเสร็จจะได้แพ็คกระเป๋าตั้งแต่ต้นเดือนนู่นเนาะ ตั้งแต่สิ้นเดือนที่แล้ว ทุกวันนี้น้าก็ยังไม่ได้แพ็คเลยจ้ะ เพราะยังทำอะไรไม่เสร็จสักอย่าง <laughs> แต่ก็คือเอาเสื้อผ้าออกมากองกองไว้แล้วแหละ เหลือแต่จะพับเก็บใส่กระเป๋าละ เฮ้ย อ่ะชีวิตไม่สิ้น ก็ดิ้นกันไปจ้ะ ไว้เจอกันจ้ะ สวัสดีจ้า สวัสดีตอนเช้าของวันที่ 18 นะ เลิกงานแล้วใกล้จะถึงบ้านแล้วด้วย เมื่อคืนงานสบายๆมากเลยเนาะ ได้ ช่วยทำคลอด คนเดียว คนเดียวนั่นแหละ <laughs> ได้ลูกสาวจ้า เมื่อคืนเนาะได้ลูกสาว ปกติแข็งแรงดีแต่ตัวเล็กไปหน่อย แค่2 โล 3เองอะนะ แต่เขาออกมาก็แข็งแรงดี ร้องไห้จ้าเลย เดี๋ยวคืนนี้ไปทำงานเร็วอะ มีประชุมเนาะ ตอน 2 ทุ่ม ได้นอนนิดเดียว เดี๋ยวว่าจะหลอกล่อยังไงที่จะให้เดนนิสไปส่งดี เลี้ยงข้าวมื้อเย็นเขาดีไหม นะ คิดว่าน่าจะดี <laughs> เลี้ยงข้าวมื้อเย็นเขาแล้วกัน เดี๋ยวให้เขาเลือก ว่าจะกินร้านไหน ถ้าเกิดว่าเขายอมตกลงด้วยเนาะ เพราะถ้าเกิดว่าน้าไปเองเนี่ยจะต้องออกจากบ้านตั้งแต่ 6:45 โดยประมาณ แต่ถ้าเกิดว่าเดนนิสไปส่งถึงแม้ว่าจะไปกินข้าวข้างนอกเนาะ ก็ออกจากบ้านสัก ก็ประมาณ 6:30 นี่แหละจะพูดถึงว่าน่ะ มันก็ไม่ได้ช่วยอะไรเยอะแยะเนาะ เดี๋ยวยังไงดูก่อน <laughs> ว่าใจเขาประสงค์ว่าไปเอาเองดี เฮ้ย อะยังไงไว้เจอกันตอนเจอกันจ้ะ สวัสดีตอนเย็นวันที่ 18จ้ะ ไปจ้ะ ไปหาอะไรกินกันข้างนอกก่อนนะ เดี๋ยวเดนนี่ขับรถไปส่งแหละ หลอกล่อให้เขาจนไปส่งจนได้อะเนาะ ตอนนี้ก็เป็นเวลาแค่ 6:10 ได้ไหม โดยประมาณนั้นแหละ จะได้มีเวลากิน มื้อเย็นเนาะ ก็ว่าจะไปกินแมคโดนัลด์กันนี่แหละ ง่ายๆ สักครึ่งชั่วโมง แล้วก็ได้เลยไปทำงานต่อเนาะ อย่างที่บอกว่าวันนี้มีประชุม แล้วพอมีประชุมเนี่ย มันก็ต้องตื่นนอนเร็วไง แต่จริงๆแล้วมันก็ไม่ได้ตื่นนอนเร็วไปกว่าปกติธรรมดาหรอก คือตื่นนอนเร็วน่ะประมาณครึ่งชั่วโมง เดนนิสเนี่ยก็มาปลุกนะตอน 5:30 เนาะ เพราะถ้าไม่งั้นโดยปกติแล้วเนี่ยนะจะตื่น 6 โมงเย็น แล้วก็จะเรื่อยๆเอื่อยๆเปื่อยๆไป พอออกจากบ้านเนี่ยทุ่ม 25อย่างที่บอก <laughs> แต่วันนี้มันต้องออกเร็วไง แล้วซึ่งวันนี้ ถือว่านอนโอเคอยู่นะ หลับ 6 ชั่วโมงได้ แล้วเดี๋ยวพรุ่งนี้มันก็จะต้องเพลียมากกว่าปกติไง เพราะว่าทำงานหลายชั่วโมง ก็คือนับว่าเป็นทำงานหลายชั่วโมงแล้วกัน เพราะความที่ว่าจากปกติเนี่ยเริ่มทำงานเนี่ยมัน 3 ทุ่มใช่ไหมล่ะ มันก็ไปเริ่มตั้งแต่ 2 ทุ่ม มันเหมือนกับชั่วโมงอะยาวขึ้นไปอีก ลมเย็นว่ะ เดี๋ยว ไปกินมื้อเย็นกันเลยจ้ะ มาแล้วอาหาร น้าสั่ง Happy Meal
Vänta.
เยอะอยู่เลย
Vi fick ordentligt med cola i alla fall, titta.
Vad är min leksak?
Vad för leksak?
Jag
Men den ligger väl här i?
trycker jag har leksak. น้าหาของ เล่นของน้า
Den måste ju ligga där i.
เออว่ะ คือ Happy Meal เนี่ย น้าจะอยากได้ของเล่น มาดูว่ามีอะไรกัน จริงๆแล้วหลานยังไม่มีนะ <laughs> หลานยังไม่ได้แต่อยากได้ของเล่น น่ารักเลย <laughs> เฮ้ย ให้ดูของเดนนิสที่น่ากินไหม แล้วก็สั่งปีกไก่ไป2ห่อเนาะ แล้วก็อันนั้น McFly McFlavor Fry ไม่รู้เหมือนกันว่าหน้าตาจะเป็นแบบไหน จะน่ากินหรือเปล่า
Inte fly, fries alltså.
Fries มีพีซ้ำอ่ะ
<laughs>
ถ้ากัน
Sug upp deras. De var välfylld. Vill du se? Det är min fru som bjuder idag.
เออ บอกแล้วว่าต้องเลี้ยงมื้อเย็นเขาไง เขาขับไปส่งนะ อ่ะ เอาออกมาดูยากมาก แต่ว่ามันเป็น อะไรอะไรนี่แหละ แต่น่ารักอยู่ ดูจากในตู้แล้วหน้าตาน่ารักอยู่ เป็นไง Är det smakar konstigt?
Nej, det var gott. Men jag
Konstigt gott eller?
hade inte förväntat mig den smaken, så därför var jag lite förvånad.
Okej. Kan jag hälla min pommes frites här?
Och du måste äta den här också.
Ja, men den här är vanliga.
Vi smakar en gång då.
Jag ska. หวานหวานอ่ะ
Mm.
หวานอ่ะ
Konstigt, och så lite starkt också.
เผ็ดเผ็ดหวานหวานไงไม่รู้แปลกแปลกเลยแหละ <laughs> ดูสิแฮมเบอร์เกอร์เขา น่ากินมากไม่โฟกัสเลย นี่ อ๋อ คือที่นี่เนี่ยเขาทำแฮมเบอร์เกอร์น่ากินเนาะ
Oj.
แบบว่าดูใหม่มากอะคำใหญ่มากอะเออ เขอะปากเลยเอสปิง
Mm.
เขอะปากสองข้างเลย
Ah.
ของน้าเนี่ยอันเล็กเนาะ เป็นเบอร์เกอร์ไก่ธรรมดาจ้ะ
Vilka jävla ungar alltså.
Vad sa du?
Jag lånar inte. Jag är borta, vilka ungar.
อืม อืม
Och han backar snabbt när han kommer till ungdomar som gick förbi.
Mm.
ไปจ้ะ ไปประชุมกัน ไว้เจอกันวันพรุ่งนี้นะจ๊ะ